กินยังดีกินยังมัน ลงปุ๊บกินปั๊บ ปั๊บไหมปั๊บปั๊บครับปั๊บแล้วโอ้โหปั๊บจริงๆ เออเป็นไม้ไผ่นี้มันว่ะเฮ้ย มาอยู่เป็นแก๊งเลยนะวันนี้ ต่อเลยอะต่อเลยครับนี่ไง ต่อเนื่องต่อเนื่องคือหมดฝูงหมดฝูงครับเรียบร้อยครับสิวอาวครับเรียกสิวควายนั่นเอง
เช้ามาอากาศอากาศสดใส เดินทางไปตามประสาพวกเราชอบตกปลามาเรามาสนุกด้วยกัน ลำธารไหลต่อไป ที่หมายอยู่ที่ใด จะไกลไกลแค่ไหน พวกเราก็จะไป ยามบ่าย
อ้าวไม่มีป้า ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสวัสดียามสายครับวันนี้อยู่กันที่ หมายเอ่อคลองดินนะครับ คลองดินท่าเรือนะครับวันนี้กะจะมาตกปลากับป้าสักหน่อย ปลาไม่อยู่ครับ นี่คันเบ็ดผมทำไว้นะครับ <laughs> ตัดจากตรงนี้แหละห้อยอยู่ ไม่ยังไม่แห้งเลยนี่ไปบ้านแม่มาผมก็เลยทำมาใหม่ครับกะจะมาแวะตกกับป้าสักหน่อย แหม่ <laughs> ตันตันครับอ่ะวันนี้เราจะมาตกปลาสร้อยนกเขากันนะครับเป้าหมายชัดเจนนะปลาสร้อยนกเขาก็ตกด้วยเหยื่อมงคลชาแนลนะครับผม แขวนก่อน อึ๊บ นี่ เรา อันนี้คือผสมน้ำมาแล้วตกเมื่อวาน นี่ครับหนึ่งถุงหนึ่งกิโลครับนี่ เหยื่อมงคลชาแนลครับโอเคมาลุยเลย อุ้ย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 นี่นี่ครับตัวเบลเลอร์เลยซิวอ้าวครับ <laughs> โอ้ยปากใหญ่กว่าปลาสร้อยนกเขาอีกครับดูดิ ตัวนี้ใหญ่นะ นี่ปากมันกว้างอยู่นะ เท่าสร้อยนกเขาและปากนะครับเรียบร้อยครับสิวอ้าวครับเรียกสิวควายนั่นเอง ไปครับ มันกินไวมากเลยครับ พากินไวมากเลยอะ กินเบากินไว ตวัดไม่ทัน อุ๊บเฮ้ยโอ้ยหลุด หลุดครับได้อะไรมาเนี่ย ได้เกรดมาได้เกรดมานะ เกี่ยวข้างตัวมา กินไหวงี้ก็มันนะเต้ อุ๊บนี่ไงได้แล้วอู้ยอุ้ยสร้อยนกเขาครับผมเย้ ง่ายๆครับ ที่ใส่ปลาก็ไม่มาใส่ถุงเลยกว่านะครับ ปลาซิวหนึ่งปลาสร้อยหนึ่ง หากับข้าวง่ายๆเราวันนี้โดยเบ็ดไม้ไผ่ ปึ๊บ กล้าไม่อยู่มันโอ้โห ปึ๊บ ใส่ถุงใส่ถุง ก็สายช่วงนี้แบบตั้งแต่ป่านอกน้ำนะครับ อากาศเปลี่ยนนี้ปลาไม่กินเบ็ดเลยนะครับ ใส่ตกนี้ดีกว่าตกปลาเล็กนะครับช่วงนี้ก็ตกปลาเล็กไปก่อนแล้วกัน ปลาเล็กชายฝั่ง ปุ๊บปุ๊บโดนอีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับผมโอ้โหกินอย่างไวครับไฟนกเขา เย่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  ก็คงตกไม่นานนะ สวิงไม่ได้มานะครับ พอดีมาสั่งเมทัลชีตนะครับ เพื่อจะไปทำอันนี้ คอกแมลงสาบนะครับ เหลือมุงหลังคาอย่างเดียว มุงเมทัลชีตข้างบนหลังคานะครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมา พอดีไปบ้านแม่เจอคันไม้ไผ่สวยๆก็เลยเราๆแล้วก็มาหาที่ตกนะครับ ต่อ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 เลย ถือว่ากินดีนะครับ ถือว่ากินดีเลยละ <laughs> อ่ะกินอย่างดีกินอย่างมัน เราปุ๊บกินปั๊บ ปั๊บไหมปั๊บปั๊บครับปั๊บแล้วโอ้โหปั๊บจริงๆ <laughs> เออเป็นไม้ไผ่นี้มันว่ะเฮ้ย <laughs> สั้นๆพอดีเลยครับเนี่ยระยะสองเมตรเนี่ยสองเมตรกว่าๆสองเมตรครึ่งได้ครับโอ้มันจริงๆเลยอุ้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 ย ที่ใส่ก็ไม่ได้มาครับ อ่า มาแต่กระเป๋าไอ้นี่ครับกระเป๋าเบ็ด <laughs> กามาหาคันเบ็ดข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะเพราะว่ามันมีคันอยู่ที่ห้อยอยู่ตรงนี้ครับที่ผมทำไว้ตรงหมายปลาเนี่ยคันเนี้ยที่บอกนะครับเนี่ย แล้วก็ ไปบ้านแม่มาไปสั่งเมทัลชีทครับมุงหลังคาอันนี้โรงเลี้ยงแมงสาบครับผมทำเลี้ยงโรงเลี้ยงแมงสาบนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมุงหลังคานะครับก็จะเสร็จละ เออ เออเกี่ยวเลยเว้ย แต่สามอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่น เหยื่อเราก็ประหยัดด้วยเหยื่อมงคลชาแนลนะ ถ่ายง่ายๆครับเห็นทุนเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้ซูมนะครับ คิดว่าน่าจะเห็นนะใกล้ๆเอง ลองกินลองกินลองกินใช่เปล่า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 น่าจะใช่โอ้ยเขาฝูงครับยังมันอ่ะ <laughs> มันจริง <laughs> มันเลยครับ เออ มันก่อนยังไม่กินดีขนาดนี้เลย หรือเรามาคนเดียวปกติป้าจะนั่งตกอยู่นี่นะป้าป้าเลินจะนั่งตกอยู่ตรงนี้ประจำนะครับ เจ๋วเลย อืมป้าก็จะตกไผ่เขียวไหมเจอเหยื่อเราไปเรียบร้อย หมดตัวยัง โอ้มันกินนิ่มนี่เองอันนี้แข็งนะครับเดี๋ยวนวดใหม่ นี่แข็งนี่แข็งไม่ยอมอมไม่ยอมอม อมอมอมไม่อมโอ้ยไม่ได้ตัว เดี๋ยวขอนวดนิ่มๆก่อน ที่ได้มานี้นิ่มๆงั้นเลยนะครับ ชอบแบบเละๆนิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บอ่า มันดีแฮะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงมีไหมมีไหมจมไปแล้วครับโอ้โหโอ้โห คือก็เป็นฝูงอะเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมทุ่นดีกว่านะอุปกรณ์มีเอาอุปกรณ์มาแต่ไม่ได้เอาแคนเบ็ดมาอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ตั้งซูมทุ่นให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเพื่อความมัน
หมายเลขโทรกลับ Welcome to
ท่านผู้ชมผมลืมเอากระเป๋ากล้องมา <laughs> นึกว่าอยู่ในนี้ปกติจะอยู่ในนี้อ่ากล้องแบบนี้มีแบตอยู่เท่าไหร่วะ มีแบตอยู่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองโอเคไม่เป็นไรนะ นะตกเท่าที่ดูนะที่ได้แล้วกันนะนี่เอาอุปกรณ์มาหมดนะ <laughs> ตัวเก้าอี้นั่งขาตั้งกล้องแต่กระเป๋ากล้องไม่ได้มาเออนี่แหละผมผมเป็นงี้แหละออกจากบ้านไม่เคยครบสักวัน โอ้มายี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เธอเท่าไรกี่นาทีก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวยาวเลย <laughs> เซ็งกับตัวเองเหมือนกัน เฮ้ยแกแต่ไม่มีอะไรดีเลยครับขี้ลงขี้ลืม ป่าไปยัง กำลังเข้าฝูงไปหรือยัง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ตะวันพิจักว่ายังอยู่ครับ มากันเป็นแก๊งเลยอะ หมายนี้ต้องตกเบ็ดเดียวอย่างเงี้ยถูกแล้วครับ เบ็ดเดียวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอุปสรรคเยอะเนี่ยไอ้ที่เห็นเนี่ย เอ้ยมาเป็นแก๊งเลยอะเจ้าฮะ มาอยู่เป็นแก๊งเลยนะวันนี้ ต่อเลยอะต่อเลยครับนี่ไง ต่อเนื่องต่อเนื่องคือหมดฝูงหมดฝูง โอ้โหยังมันน่ะ คันหมานครับคันหมาน อ่าเหยื่อนิ่มๆครับนวดนิ่มๆนะครับ เหยื่อมงคลชาแนลรู้เรื่องเลย ปึ๊บลงถึงพื้นเอาเลยอ่ะ ปึ๊บหมดตัวยัง ตอนนี้คือหมดตัวยังยัง ยังครับ โคตรมันเลย ในขวดนี้ไม่ใช่อะไรนะกุ้งฝอยนะครับผมเอามาจากบ้านไปดักมาจากที่บ้านนะครับกะไปตกปลาก็อานะครับเมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้วครับไม่ work มันร้อนนะครับก็เลยมามาใช้คลองดีกว่าอาไปตกอยู่ทุ่งนานู้น work เลย work เลยครับเนี่ยกับปลาเลี้ยงไว้ เอาอีกแล้วครับผม กี่ตัวแล้ววะ โคตรมันเลย ปลาไปอยู่ อย่าเพิ่งไป อะไรที่มันไม่พร้อมเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ เตรียมมาพร้อมๆนี่ไม่ค่อยจะได้ปลาเออเข้าท่าเข้าท่า มันมากมันมาก หมดฝูงหมดฝูงไหม เฮ้ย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 นี่คืออะไร นี่คืออะไร เหยื่อหมดเหรอ อ๋อเหยื่อหมด ต่อนะเมื่อกี้เนี้ย เหยื่อหมดก่อน <laughs> อ่ามันจริงๆเลย น่าจะได้เป็นชั่วโมงแล้วแบตยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า Pro นะครับน่าจะได้เป็นชั่วโมงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ทำไมไม่ทัน ยังอยู่ครับผมเฮ้ยมาอีกแล้ว แจ๋วมากเลย โอ้โหโคตรม่านเลยคันนี้ <laughs> ม่านมากเลยครับคันนี้ ทำมาใหม่เลยนะครับเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยเนี่ยเล่าเองกับมือมาเลยเนี่ย โคตรม่านเลยอะ เฮ้ยปลาเข้าฝูงด้วย หมดยังล่ะหมดยัง ถอดอยู่ถอดอยู่ถอดอยู่ จมแล้วไม่ได้ตัว แม่อยากซูมทุ่นจริงๆเลย กล้องมาตั้งกับพื้นได้ป่าวะเดี๋ยวได้นะ เอ้ยกระเป๋ากล้องไม่ได้มาลืมไป มีแต่ขา อืม ชับ น่าจะเห็นอยู่นะ ผมว่าน่าจะเห็นทุนอยู่นะ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยต่อแล้วต่อแล้ว น่าจะบางตัวแล้วแหละ <laughs> พรุ่งนี้น่าจะบางตัวแล้วนะ เอ้ย ตอดมีตอด มีตอดอยู่นะมีตอดอยู่นะแต่ไม่น่าจะใช่ หรือใช่ไม่ใช่ไหม ตอดนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ น่าจะปลาขยอก ฮึบ เอ้ยใช่เว้ย เฮ้ยยังไม่หมดตัวมาเรื่อยๆครับ ตัวไม่ใหญ่นะอุ้ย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 อย่าเพิ่งไป ฮึบ จะไปให้ได้เลยตัวนี้เพี้ยวเป่งเลย ใส่ถุง ความพร้อมไม่ต้อง สำหรับมงคลชาแนลความพร้อมไม่ต้องครับ พร้อมแล้วไม่ค่อยจะได้ปลา เดี๋ยวกุ้งกลับไปปล่อยที่บ่อด้วย เอ๊บ อ่ะ เฮ้ย อะไรวะ พัน เป็นพันเป็นพัน ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยดีครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวนี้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 เฮ้ย โอ้โหมันมากเลย มันจริงๆ อ่า มุมเดียวนะท่านผู้ชม ถ่ายแล้วกล้องอะไรไม่ได้มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแขวนนี้ได้ปะเดี๋ยวผมลองแขวนไว้ดิอาจจะได้มุมอีกมุมนึง อืมดูใกล้ๆหลายช็อตแล้วนะเอาไว้ไกลบ้างนะ ปึ๊บเฮ้ย โคตรมันเลยครับ โคตรมันเลยครับ มันมาก เฮ้ยอึ๊บ รวยรวยมากเลยวันนี้ อื้อหือ นี่อุ้ยตัวนี้ใหญ่นี่ใหญ่หน่อยครับ
ที่หมายอยู่ที่ใด จะใกล้ไกลแค่ไหน พวกเราก็จะไป เพราะใจมันอยากเดินทางจะมองที่ปลายคันเอ๊ะวันนี้มันยังไง ยามบ่ายฟ้าใสแสงแดดส่องต้นไม้ส่องสดใส วันนี้จะไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันใหม่ก็แล้วกัน
เงี้ยวโอเคเหยื่อหมดแล้วนะครับ คือหมดที่ปั้นนะ <laughs> ที่ใช้ยังไม่หมดหรอกนะครับใช้ไปนิดเดียวเองนะครับ ก็พอละแบตมันมีน้อยนะครับ อ่าแบตมันจะหมดแล้วนะครับ ก็ ผลงาน <laughs> ผลงานง่ายๆ โอ้แบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอดีเลยครับอ่ะถ่ายผลงานก่อน <laughs> นี่ครับ ผลงานของเรานะครับผม <laughs> อันนี้กุ้งไม่เกี่ยว ตกมันๆครับถ่ายทุกช็อตนะครับ นี่ผลงานเราได้กี่ตัว น้ำหนักประมาณสองกิโลนะครับนี่ตกมันๆแป๊บเดียวนะครับกับเหยื่อมงคลชาแนลนะครับผม <laughs> ใช้ไปนิดเดียวจริงๆครับสองกำมือกันนั่นเองครับผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเหยื่อเรานะครับผมมงคลชาแนลครับก็